สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติมีสองอัปเดตด้วยกันนะครับอัปเดตแรกทางไนท์เอ็นเตอร์เทนมีโพสต์เชิญชวนร่วมโหวตให้กับ เอ็ม เก้า น้องไรอัลกาจบัณฑิตมีข้อความดังนี้ร่วมโหวตไรอัลกาจบัณฑิตเป็นขวัญใจมหาชนพิมพ์ เอ็ม เก้า ส่งมาที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ครั้งละหกบาทหรือโหวตผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต สแลช โหวต วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แฮชแท็ก ไรอัล ไรอัลกาจบัณฑิต ขวัญใจมหาชน ไนท์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ ไนท์เอ็นเตอร์เทน เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆทุกทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อศิลปินที่เรารักอัปเดตที่สองน้องมีโพสต์ขอบคุณงานแสดงคอนเสิร์ตล่าสุดที่จังหวัดจันทบุรีมีข้อความว่างานจันทบุรีสนุกมากๆครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับพบกันใหม่นะครับขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยนะครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของลูกชายแห่งชาติในวันนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ